เกษตรกรไทยรวมตัวกันประท้วงเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องราคามังคุดตกต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ หลังกองทัพและรัฐบาลออกมาตรการปิดชายแดน นายปนรัตน์ พุทธพฤกษ์ ชาวสวนมังคุดบอกว่าการผลิตมังคุดของเกษตรกรมีการทุ่มทุนไปเพื่อให้ได้ผลผลิตตามมาตรฐานที่ตลาดส่งออกต้องการ เช่นขนาดผล ลักษณะผิวเปลือก ขั้วผล ทั้งยังมีต้นทุนการดูแลพื้นที่สวน แต่สถานการณ์เวลานี้หลายสวนยังไม่คืนทุน เริ่มฤดูกาลเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนอยู่ที่ 23 บาท แต่อยู่ได้ไม่นาน หลังจากนั้นดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง ราคามังคุดล่าสุดในขณะนี้อยู่ที่ 5-8 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น แม้จะเป็นมังคุดคุณภาพตรงตามตลาดต้องการ เกรด Triple A หรือ Triple A ก็ตาม ยังไม่รวมค่าแรงในการเก็บเกี่ยวผลผลิต นั่นหมายความว่าหากมีราคา 8 บาท จะต้องหักจ่ายค่าแรง 4 บาท เกษตรกรได้รับเพียง 4 บาท มังคุด 1 ตัน เกษตรกรมีรายได้เพียง 4,000 บาทเท่านั้น ขณะที่ราคาปุ๋ยกระสอบละ 1,200 ถึง 1,600 บาท ค่าสารบำรุงให้ได้มาตรฐานตามตลาด และยังไม่นับรวมค่าดูแลตัดหญ้า ค่าแรงงานอื่นๆ ด้วย ขณะเดียวกันที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรี จ.นครศรีธรรมราช กลุ่มชาวสวนมังคุดประมาณ 100 คนได้นัดหมายมารวมตัวชุมนุมประท้วง นายอรุณ นักตรีพงษ์ แกนนำเกษตรกรขึ้นเวทีปราศรัยบอกว่า ปีนี้ล้งหรือพ่อค้าคนกลางมาซื้อในราคา 8 ถึง 12 บาท ซึ่งไม่คุ้มทุน จึงเรียกร้องให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ลงมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ชาวสวนมังคุดอย่างจริงจังเสียที และครั้งนี้ถือว่าราคาตกต่ำในรอบหลายสิบปี นายอรุณบอกว่าความจริงชาวสวนมังคุดหลายคนตั้งใจว่าจะนำมังคุดมาเทบนถนนหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรีและจะปิดถนนประท้วง แต่ได้รับการขอร้องจึงยกเลิก และมารวมตัวกันอย่างสงบเพื่อขอความช่วยเหลือ ขณะที่นางอาภรณ์ คีรีคง กำนันตำบลพรหมโลกบอกว่า รมว.พาณิชย์มารับปากว่าจะรับซื้อมังคุด 3,000 ตัน หรือ 3 ล้านกิโลกรัมจากชาวสวนใน จ.นครศรีธรรมราช แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีวี่แววและหายเงียบไปเลย ทั้งนี้ตั้งข้อสังเกตว่า ราคาตกต่ำนี้เกิดขึ้นหลังจากกองทัพและรัฐบาลไทยสั่งปิดชายแดนกับกัมพูชา ส่งผลให้ผลไม้และผักของไทยจำนวนมากเน่าเสียและถูกทิ้งไม่สามารถส่งออกได้ หากยังคงปิดชายแดนต่อไป เกษตรกรไทยจะต้องเผชิญกับปัญหาการใช้ชีวิตประจำวันอย่างแน่นอน